ชาวเขมรขอเตือนชาวเสียมทั้งหลายอย่าหลงเชื่อเล่เหลี่ยมของเขาเป็นประชาชนชาวเขมรเขายังโดนมานับประสาอะไรไทยยังโดนคิดเหรอว่าประชาชนชาวเขมรจะไม่โดน เขมรคบไม่ได้เหลี่ยมจัดทั้งประเทศจงอย่าได้หลงเชื่อชาวเขมรขอให้เสียมจงระวังสวัสดีค่ะพบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Paduern Channel นะคะขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สู้คนนะคะพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ หนุ่มเขมรนะคะ เขาขอเตือนชาวเสียมทั้งหลายอย่าได้หลงเชื่อเล่เหลี่ยมของไม่ได้มีความจริงใจและก็มีแต่เล่เหลี่ยมอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่ว่าอะไรก็ตามเขาเรียกร้องให้ประชาชนคนของเขากลับไปแต่เมื่อกลับไปแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะโดนอะไรบ้างจึงอยากจะขอเตือนชาวเสียมทั้งหลายว่าระวังอย่าหลงเชื่อเล่เหลี่ยมของเขาประเดือนมีคลิปมาให้ดูไปเราไปดูคลิปกันก่อนเลยนะคะ
สวัสดีจุงกะ พี่น้อง ชาวไทยนะ แล้วก็ชาว กัมพูเชียเลยนะ นี่ เมื่อวานเป็นยังไงนายกฮุนเซนนะ นายกกัมพูชานะ ปล่อยคลิปนะคลิปเสียงนะ เป็นไงนะ เจอ กลโกงของฮุนเซนนะ นี่นายกเขมรเป็นอย่างนี้แหละ อืมนายกไทย ไม่ถึงตายเงียบเงียบออเลย อะระแม่โว้ยนี่อีทา ผู้นำบ้านผมเป็นอย่างนี้แหละอืม เขมรนะคบไม่ได้นะ ผมบอกให้นะเขมรคบไม่ได้แต่ไม่ใช่ผมนะ เออถ้าพวกผมไปนี่ กลับประเทศนะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ขนาดนายกองค์หญิงนายกประเทศไทยยังโดนเลยนะ เนี่ย ประเทศบ้านผมนะ มีทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีอะไรเยอะแยะเลย มีแต่ของผิดกฎหมายนะ ผมพูดไม่ได้หรอกให้ไปสัมผัสเองนะจะรู้นะ ขนาดนายกไทยโดนแล้วเป็นไงอ่ะ เนี่ยยังมีอีกเยอะ เออกัมพูชานะคุณเซนนะเชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้เลยสักอย่าง เออ เงียบ เสียมเจอ เลียเหลี่ยมนะเลียเหลี่ยมนะบอกให้นะ นี่ หวังดีนะนี่ผมผมหวังดีนะผมเป็นคนเขมรแต่ผมหวังดีต่อเสียมนะ เออใครจะว่ายังไงก็ช่างนะแต่ผมนี่ นี่เงินนี่นี่นี่ในหลวงนี่นะ นี่ผมบูชาตลอดเลยนะ ผมเอาเข้ากระเป๋าผมนี่ผมบูบูชาในหลวง ของไทยตลอดนะ ประเทศบ้านผมนี่ไม่มีกษัตริย์ นี่แต่ว่ากษัตริย์โดนยึดอำนาจนะนี่ นี่ผมนับถือเลยนะนี่ เห็นคนเขมร ฉีกเงินเขาทำไม เออ ฉีกเขาทำไมเงินเขาทำไมเรียบเอาตีนไปเหยียบทำไม ทำไมทำอย่างนั้นไม่ดีเลยไม่เจริญเลยนะบอกให้นะ นี่ ประเทศไทยนะอย่างนี้เลยนะ อะ ผมอยากบอกว่า นี่ ประเทศเขมรมันเป็นประเทศแก๊งคอเซ็นเตอร์นะ คุยอะไรไว้นะมันหลอกลวงได้หมดเลย เห็นไหมนายกฮุนเซนนะ หลอกลวงนายก เสียมนะ เออ มันเปิดเผยคลิปหมดแหละมันหักล้างได้หมดแหละอ่าผมไปก่อน นี่ผมนับถือนะนี่ นี่ ในหลวงรัชของไทยนะผมนับถือนะ ผมพก นี่ผมพกไว้ตลอดนะนี่ จุงกะไม่โอบอมโอน
ไอ้นี่แหละผมไม่ไปหรอก ที่พูดมานี่อยากให้คนไทยและคนกัมพูชาฟังด้วย จะกลับไปทำไมไปอดตายนี่อยู่ที่นี่มีโรงพยาบาลดีๆ ผมไม่กลับหรอกเขมรนะผมอยู่ประเทศไทยผมมีงานทำเห็นไหมผมมีปิ้งไก่กินด้วยเห็นไหมนี่ อ่าผมจะกลับไปทำไมบอกไอ้เสม็ดเลย ไม่ไปหรอก กัมพูชาไม่มีโรงพยาบาลดีๆ มีหมอดีๆให้ผมรักษาไหม ผมอยู่ที่นี่ผมสบายดีผมอยู่ประเทศไทยนี่แหละผมไม่ไปหรอก ที่พูดมานี่อยากให้คนไทยและคนกัมพูชาฟังด้วย จะกลับไปทำไมไปอดตายนี่อยู่ที่นี่มีโรงพยาบาลดีๆ ผมไม่กลับหรอกเขมรนะ
นั่นแหละนะคะ เขายังมีการห่วงใยที่จะออกมาเตือนชาวเสียมทั้งหลายอย่าได้หลงกลหลงเชื่อเล่เหลี่ยมของเขาเป็นคนแบบนี้แหละคือเขาหมายถึงว่าเขาไม่มีความจริงใจให้กับใครแน่นอนล่ะนะคะเขาเป็นชาวเขมรเขาเป็นชาวกัมพูชาเขาก็ต้องรู้ว่าพฤติกรรมนะเหลี่ยมจัดจริงๆเนาะนะคะจึงอย่าได้หลงเชื่อผู้เขาเองเขาก็ไม่เชื่อเขาไม่อยากที่จะกลับประเทศ กัมพูชาเพราะเขากลับไปแล้วเขาไม่มีงานทำเขาไม่มีจะกินเขาอยู่ในประเทศไทยเขามีงานทำเขาก็อย่างน้อยๆก็ยังมีข้าวกินเนาะนะคะเองอ่ะหลายๆคนก็ออกมาอัดคลิปกันเนาะนะคะออกมาอัดคลิปกันมากมายเลยในในตอนนี้นะคะเราจะเห็นกันอยู่บ่อยๆเลยเนาะว่าชาวกัมพูชาเนี่ยออกมาต่อต้านเรียกร้องให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยกลับไปแต่ที่ไหนได้พอกลับไปแล้วน่ะจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้แล้วอีกอย่างหนึ่งบอกว่ามีงานให้ทำงานที่ทำก็ไม่มี มีงานให้ประชาชนทำแค่อย่างน้อยแสนสองแสนอัตราแต่ประชาชนชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีตั้งห้าหกแสนคนถ้าทุกคนกลับไปเนี่ยมันจะมีงานพอรองรับคนในประเทศนั้นๆหรือเปล่าหรือว่าหลอกลวงที่จะให้คนไทยเนี่ย เสีย แรงงานไม่ให้มีแรงงานของชาวกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยหรือว่าจะเป็นเล่ห์เหลี่ยมที่แบบว่าอยากจะดึงคนงานของตัวเองเนี่ยกลับประเทศแล้วอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยร่มจมที่ประเทศไทยไม่มีแรงงานที่จะทำงานให้อีกแล้วต่อไปถ้าคนกัมพูชากลับประเทศไปแล้วเนี่ยประเทศไทยจะไม่มีแรงงานไม่ใช่นะคะไม่ใช่ชาวกัมพูชาทั้งหลายหลายๆคนเขาก็ไม่ได้อยากจะกลับบ้านนะคะเขาก็อยากที่จะอยู่ในประเทศไทยเขาอยาก ที่จะทำมาหากินอยู่ที่นี่แล้วถึงว่าประเทศไทยจะไม่มีแรงงานของกัมพูชาตอนนี้นะคะ ประเทศลาวเขาหลั่งไหลเข้าประเทศกันเข้าประเทศไทยกันเยอะมากเลยเพราะเขารู้ว่ากัมพูชากำลังจะออกนี่ลาวก็เลยกำลังจะเข้ามานะคะตอนนี้นะคะอย่าคิดว่าแรงงานกัมพูชาไม่อยู่แล้วแรงงานไทยหรือว่าแรงงานลาวจะไม่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็รักประเทศไทยเขายังโชว์แบงค์ประเทศไทยของเราให้ดูด้วยนะว่าเขารักและเทิดทูนศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ของไทยเราเป็นอย่างมากเพราะว่าอย่างน้อยๆประเทศที่มี พระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยประชาชนก็อยู่ดีกินดีไม่เหมือนประเทศเขาไม่มี พระมหากษัตริย์มีพระมหากษัตริย์ก็โดนยึดอำนาจไปแล้วโดนโค่นล้มอำนาจไปแล้วเขาไม่มีเขาก็เลยคิดว่าเขาจะรักและบูชาในหลวงของเราเพราะเขาอยู่ในประเทศของเราเนาะแล้วเขาก็จะบูชาขนาดแนบเงินเอาไว้กับตัวนะคะไม่ห่างเลยแล้วก็อย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นว่าชาวกัมพูชาเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีกันทั้งหมดนะคะก็ยังมีชาวกัมพูชาหลายๆคนที่เป็นคนดีแล้วก็พร้อมที่จะอยู่เพื่อประเทศไทยของเราอีกด้วยเนาะนะคะนี่แหละค่ะว่า ประเทศไหนก็ตามที่ไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวในใจก็จะทำให้คนนั้นแตกแยกกันเนาะนะคะเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ